อ่ะเหมาะสมแล้วอ่ะเหมาะสมก็ดิวแล้วดิวจะขึ้นเหรอ
ผมต้องขึ้นไหม อ๋อไม่ขึ้นเหรอ
อ่ะไหนดิวสาธิตดิ
เอาเหรออ๋อโอเคสวัสดีครับ
ให้ตูขยับออกมาก่อนดิเอาเอาตู้เอาเอา
ผมอยู่ข้างล่างอะ
ได้ได้อยู่ ไม่เป็นไรตู้ ถามถึงคู่ใครคู่นั้นขยับมา ขยับมาได้มึงไม่ได้เห็นนะคู่จัดแล้ว
ขยับโต๊ะเหรอ
เริ่มกันเร็วเวลาจะเริ่มแล้วเร็ว
อืม
อ่ะ อ่ะเป็นยังไงบ้างกับโปรเจกต์นี้
ครับ อ่าใครเริ่มก่อนดีฮะ
อ่ะ
ดิวกับตูก่อนนะมาอยู่ตรงกลาง
โอ้ก็ยอมรับว่าดีใจมากๆตอนที่ได้รับรู้ว่าพวกเราจะได้ร่วมในโปรเจกต์ Magic of Zero นะครับ แล้วยิ่งตอนของเราก็คือ Zero in the Moonlight นะครับ ก็บอกเลยว่าตั้งแต่อ่านบทหรือว่าตั้งแต่เวิร์กช็อปทุกอย่างเราสองคนตื่นเต้นมากๆครับ
เวิร์กช็อป
แล้วก็คิดว่าพี่ๆทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าก็มีการพูดคุยกันนะครับ ว่าแบบเออเราตื่นเต้นแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากจริงๆนะครับ
อืม
ยังไงก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะกันครับ
อืม
ค่ะจะฟินจะจิ้นกันขนาดไหนคะหลายคนก็ตามคู่เรามาเนาะ
จะฟินจะจิ้นกันขนาดไหนเหรอเอาจริงตอนแสดงอ่ะรู้สึกว่ามีความง่ายบางอย่างบางเพราะว่าเหมือนเราอ่ะ เล่นแบบธรรมชาติผมเชื่อว่าเออความธรรมชาตินี่แหละจะทำให้แบบคนอ่ะดูแล้วอ่าอินแล้วก็สนใจอะไรเนี้ยครับก็เลยเราน่าจะใส่ความเป็นธรรมชาติเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
อืม คนดูเขาอิน ใช่ค่ะ ส่วนคู่อื่นเท่าที่เห็นจาก
อืม
teaser ก็คือน่ารักมากเหมือนกันน่าจะ
อืม
แฟนๆน่าจะชอบน่าจะถูกใจกัน
อืมอ่าคู่เราก่อนเนื้อหาของเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเอาเอาแต่
เอาเอาจริง
เอาพูดถึงคู่
คู่เรานะลูก
อ๋อโอเค
เออเป็นหมาป่าหรือเป็นแมว
มันสูงจังวะมันแปลกๆ <laughs> รู้สึกสูงแปลกๆวันนี้อ๋อเป็นหมาป่าเป็นแมวความจริงเหรอ
ความจริงเหรอ
โกหก โกหกโกหกก็อาจจะไม่ได้ไม่เป็นหมาป่าหรอกแต่ว่าตามภาพมีหูขึ้นมาแล้วก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงมีหูขึ้นมาอ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ตัวผมก็จะมีใส่แว่นแว่นกลมอะไรประมาณนี้ครับ
ๆอืม ก็จากใน teaser ก็คือที่เขาจะบอกว่าทำไมกลัวกลัวแว่นที่วงกลมเพราะว่าเป็นโรคกลัววงกลมแต่ว่าจะเกี่ยวกับจะเกี่ยวกับแมวยังไงอะไรอย่างงี้ก็ฝากติดตามด้วย
อ๋อ
อ่ะแสดงว่าบนเวทีที่ดิวพูดไปคือใช้ไม่ได้เลย
ละกัน มันก็มีความแบบเกี่ยวข้อง
ครับ ใช้ได้ใช้ได้คือคือคนแล้วแบบเอ๊ะอ๋อแสดงว่าแปลงร่างได้นี่ไงมีความจริงแล้ว
อ่า
อ่ามีความจริงแปลงร่างแต่ว่าไอ้ที่ไม่มีความจริงก็เดี๋ยวตัดทิ้งไป
เออเอาคู่นู้นกันค่ะ
<laughs> เป็นหมาป่าไม่ใช่
อันนี้เป็นตอนแรกใช่ไหมคู่ที่ อ่ะแล้วขยับขยับเข้ามา
อ่าครับเข้ามาครับขยับโต๊ะใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องขยับโต๊ะสิ
อ๋อ ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
อ่า
อ่าโอเค
อุ้ยพี่มิวจมเลยพี่มิวขึ้นมา
เอออ่ะตัวเท่ากันแล้วโอเคตัวเท่ากันแล้วไม่จมไว
ตัวเท่ากันโอเคค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
คู่เราเป็นยังไงบ้าง
คู่เราเป็นยังไง
ค่ะ ก็เป็นตอนแรกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็เอ่อของเรานะคะเป็นเอามาจากเลขศูนย์ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราสองคนค่ะ ก็คือเรื่องเนี้ยทำมาจากจักรวาลของแค่เพื่อนครับเพื่อน ก็แบบมีอิงคาใช่แล้วก็ก็จะเล่าว่าแบบจุดเริ่มต้นแบบเลขศูนย์ของเรามาจากอะไรแล้วแบบจะสิ้นสุดไปถึงแค่ไหน ใช่ค่ะ ก็ต้องรอติดตามดูว่าแบบมันพิเศษแค่ไหน
ใช่
อุ้ยใช่ มันก็มีความแบบ magic มีความแฟนตาซี ใช่ค่ะ ก็มีความแฟนตาซีแบบในเรื่องของเรา ก็แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าใครย้อนเวลา ใช่ ก็รอติดตามกัน
ต้องไปลุ้นกันค่ะ
ใช่
การการการกลับมาเจอกันเป็นยังไงบ้าง
การกลับมาเจอกันในในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ก็คือดีใจค่ะคือคุยกับน้องหลายรอบแล้วว่าอยากมีซีรีส์คู่จังอยากได้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง แต่อยากรู้ว่าจะเป็นในอิงพาหรือว่าในเวเรื่องอื่น
แล้วความจิ้นความฟินคู่เรามันจะขนาดไหน
ก็มีความน่ารักแบบอิงพา น่ารักแบบว่าน่ารักโดยธรรมชาติ ใช่ค่ะแบบน่ารักกรุบกริบแต่น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วด้วยกันอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่เขินแล้วเนาะหรือว่ายังเขินอยู่
ก็ยังเขินอยู่ ก็ก็ยอมรับว่ายังเขินอยู่ยังรู้สึกเหมือนเดิม ยังเขินน้องเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ได้เขินน้อยลงเนาะ
จริง ไม่ได้เขินน้อยลงเผลอๆเขินมากขึ้นด้วยซ้ำ
เขินน้องเขินน้องตรงไหนเขินน้องตรงไหนถ้ามองหน้าเขินตรงไหน
ใช่ เพราะว่า
ไม่รู้จริงๆเหรอคะ ไม่รู้จริงๆเหรอคะ
ไม่เพราะว่าด้วยเนื้อเรื่องอันเนี้ยมันทำให้หน้าเขินกว่าเดิมใช่ค่ะ มีแบบมวลความน่ารักมวลความแบบว่าอุ้ยไม่ได้บอกไม่ได้ใช่
เอาพูดพูดง่ายๆที่ถามหนูว่าทำยังเขินเขินอะไรของเขา
ในในใบหน้าเขาอะ
พี่ว่าพี่ว่าหนูต้องหนูต้องมองตรงไหนอะ
เด็กในสายตาเรา
ใช่เขาน่ารักมาก
คู่ต่อไป
อ่า
คู่ขวัญเราคู่ขวัญอ่ะ
อ่าขึ้นมา
แปลก
สองวัน
เนี่ยแล้วมีเราแกเรายืนขึ้นไปข้างบน
ยืนเหรอ
เออเออโอ้โห
ยืนจริงเหรอ
อ้าวพี่บอกให้ยืน
มันจะไม่กลางไง
ไม่ไม่ไงไม่ยืนข้างล่างไงลูกไม่ขยับเข้าไปเออเออ
โอเค
โอเค
เฮ้
ดาราหน้าใหม่สำหรับคู่เราเป็นไงบ้าง
น้ำใหม่เลย
เออมีบอกว่าเป็นดาราหน้าใหม่
อ๋ออ่ะเป็นไงบ้างมิก
สบายดี เออก็ก็ตื่นเต้นนะครับ ตอนที่รู้ว่าเรามีโปรเจกต์ร่วมกัน แล้วก็มันเหมือนเป็นการกลับมาอีกครั้งของกรวินในเรื่องพินัยกรรมกามเทพอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ใช่แล้ว
หลังจากที่เขาคบกันไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ใช่ครับ
และอย่างที่นี่ครับผม Magic of Zero เรื่องของพวกผมทั้งสองคนนะเป็นเรื่องของทุกอย่างมันเริ่มต้นจากศูนย์ใช่ปะแต่ว่าศูนย์ของพวกผมอ่ะมันจะเป็นไปทางบวกหรือมันจะเป็นทางลบก็ต้องฝาก
ต้องรอดูครับ
แต่คู่เราน่าจะชิน คนเล่นด้วยกันเยอะมาก
ค่อนข้างที่จะชิน เพราะว่าจากเรื่องนี้ครับค่อนข้างที่ที่จะเล่นเป็นตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยเป็นกรเป็นวินเป็นเอิร์ธเป็นมิกครับก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันการเถียงกันอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่มิกบอกไอความทะเลาะเนี่ยมันจะมันจะไปจบตรงไหนมันจะเป็นวงกลมได้ยังไงต้องรอดูครับ
อ่า
คือแปลว่า
จริงๆมันยังสลับร่างกันอยู่มาหรือว่า
อ่า
เฮ้ยพูดไม่ได้ไง
พูดไม่ได้
ใช่พูดไม่ได้
พูดไปแล้ว
เอาโอเค
อ่ะก็ตามนั้นแหละครับ แต่ว่าแต่ว่า
อ่ะจะสลับร่างกันยังไง
อ่า
ใครจะเป็นแบบไหน ใครจะเป็นยังไงต้องรอดูครับ
อ่าแล้วเรื่องของพวกผมอาจจะเป็น feel แบบ comedy จัดๆ
อ่า
เราบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
ครับผม
จริงๆจริงๆเป็นแนวโดยปกติเป็นแนวขำนะ
พวกผมก็เป็น comedy อยู่แล้วไง แต่ว่า
ดูจากบนเวที
แต่ว่าเล่นกี่เรื่องก็ได้ดราม่าทั้งนั้นเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคน
เออ
comedy
เรื่องนี้เราจะได้เป็น comedy
ใช่ใช่ก็ฝากด้วยแล้วกัน
comedy ครับ
เอาสมุนอย่างสี
โอ้แปลก
ยังไงอ่ะ งงงๆอ่า
ๆงง
เรางงกันเหรอ
งงอยู่ตอนนี้เหมือนกัน
ครับผมก็จะมีดราม่านิดหน่อย แล้วก็บวก comedy ไปมากกว่าอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบอ่า mix and match กันอะไรเงี้ย
ของเราเป็นธรรมชาติแบบไหนนะธรรมชาติแบบไหนเราอันนี้ก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติแบบเขายังเขินกันอยู่ของเรานี่ไม่
ธรรมชาติแบบไหน
แปลก
ตลกโดยธรรมชาติดราม่าโดยปกติ
ๆ เออเออ
เห็นบอกว่าถ้าได้ดูเรื่องนี้เราก็จะมีแบบว่าไปเข้าค่ายกับพวกเราด้วย
ใช่ครับ เป็นทริปอ่ะอันนี้พูดถูกแล้ว
สามคืนสองวัน
สองคืนสามวัน
อ่า
อ่า
สามวันสองคืน
ไม่ใช่
ถูกแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อกี้เหมือนเดิมเลย
เออ โอเค นี่แหละครับความ comedy ของเราเลย
อ่า
ใช่
ฮะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงฝากกิจกรรมนี้
ก็พวกเราทั้ง หก คนนะครับ ก็ฝาก Magic of Zero ด้วยนะครับผมมีทั้ง สาม เรื่อง สาม รสชาตินะครับ ในมินิซีรีส์ของโออิชิน้ำตาลฮันนี่เลมอน เอ้ย
โออิชิ
โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ บอกเลยว่าต้องตื่นเต้นแน่ ๆ ฮะ
ครับผม
ก็ได้จะได้ดูวันอาทิตย์เนี้ยตอนแรกแล้ว
ใช่ครับผม
ก่อน
นี่ตอนแรก
ใช่
ตอนวันที่ สิบเอ็ด นี้ใช่ไหม
วันนี้
วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่
สิบเอ็ด ใน YouTube ปะใช่ไหมแล้ว สิบสี่ ในช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ใช่โอเค
ก็คือทั้งหกคนคือเล่นเรื่องโปรเจกต์เดียวกันเริ่มเป็นห่วงแล้วเริ่มเป็นห่วงแล้ว
เอ้ยคู่คู่นี้วันไหนนะ
เอาใหม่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 
เริ่มดูตอนแรกวันไหน
เริ่มดูตอนแรก
ตอนแรกวันไหนครับ
เอ่อตอนแรกนะคะวันนี้ทาง GMMTV เอ้ย YouTube GMMTV แล้วก็วันที่ สิบสี่ สิงหาคมค่ะทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
ครับ
ของตอน
ของเรา ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า กันยายน
ครับผม
ของพวกผมก็เป็นตอน สี่ กันยาเวลา
ห้าโมงค่ะทาง
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ on air ทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ